สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ MG น้องก้อยจังอีกเลยนะคะ วันนี้ค่ะน้องก้อยพามาชมเจ้านี่เลยนะคะ รถไฟฟ้า 100% นะคะ MG EP Plus ค่ะ ลูกค้าเห็นไหมคะคันนี้จะเป็นคันสีแดงนะคะ เป็นสีที่หายากมากที่สุดเลยนะคะ คันนี้เรารถประมาณเดือนกว่าๆนะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะพิเศษเลยลูกค้าสังเกตเห็นไหมคะว่าคันนี้นะคะ มีการแต่งล้อเสริมนะคะ ในส่วนของล้อแม็กเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันด้วยนะคะ อันนี้แถบสีจะเป็นสีฟ้านะคะ ลูกค้า ด้านบนจะเป็นอันนี้คือมาจากรถเลยนะคะ จะเป็นโครเมียมในส่วนของขอบโครเมียมค่ะ แล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์ S Sporty นะคะ ก็มีมาให้นะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะสปอยเลอร์นะคะ สีดำตัดกับสีแดงนะคะ และยังไม่พอค่ะในส่วนท้ายนี้นะคะ ลูกค้านะคะ ขอติดตั้งในส่วนของนี่ค่ะ ประตูท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์คลิกนั่นเองนะคะ สะดวกสบายนะคะ ออปชั่นจัดเต็มค่ะ สวยหรูดูแพงมากเลยนะคะ นะคะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าคนไหนสนใจในส่วนของโปรโมชั่นดีๆนะคะ แล้วก็แต่งเต็มแบบนี้นะคะ ทักเข้ามาสอบถามทางเพจได้เลยนะคะ หรือโทรเข้ามาที่เบอร์ 092 นะคะ 9462 นะคะ 2444 ได้เลยค่ะ